สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด cz457 ลำบางนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ กำคอ ครอบไกตัวนี้ก็ใส่ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้เลยนะครับ หรือใครจะสั่งเป็นครอบไกอลู ก็มีขายนะครับ ครอบไกอลูน้ำหนักเบานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ ราคาเบาๆครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.